หน้าคนคนนี้ได้
ครับ
เออคือผมมาแวบเดียวปุ๊บเราว่าคนดูจำหน้าคนนี้ได้เลยเออจะไม่ลืมเออแล้วก็ในขณะเดียวกันนานี้ก็มีความแบบเออมีความขี้เล่น
ครับ
มีความอารมณ์ดี
ครับ
อ่าแล้วก็มีความแบบรักเพื่อนเอ่ออะไรพวกเนี้ยพอพอมันเป็นเคมีของ เอ็ม เจ อะแล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วพอเราเอา เอ็ม เจ มาวางรวมกับอีกสามคน มันกลมกลืน
ครับ
เออมันทำให้ เอฟ โฟร์ เป็นก้อนที่พิเศษขึ้นไปอีกเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยฮะก็เลยโอ้ชอบ
ใช่ไหม คือสี่คนนี้พอพี่โอมารวมกันแล้วคือ cast แล้ว cast อีกแล้วก็สุดท้ายรู้สึกว่านี่คือลงตัวเหมาะที่จะเป็น
ใช่
เอฟ โฟร์
ครับ
เวอร์ชันไทยจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะแล้วพูดถึงสองสาวบ้างอ่ะอยู่ตรงนี้
อ่ะ เฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
อ่ะน้องน้องตูล่ะคือ
<laughs> อ่ะ ตู
เออ ยากไหมสำหรับตู
โหตูยากมาก
เออ
เอ่อคือจริง ๆ แล้วบทของของกอย่าตัวละครที่ต้องแบกแบกเรื่องเลย
ครับ
เพราะว่าอยู่ตลอด
ครับ
อยู่แทบทุกซีนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นต้องการคนที่เอ่อมีความสามารถทางการแสดงสูง
ครับ ครับ
เออและต้องเล่นได้ในทุกๆเหลี่ยมเอ่อทุกๆแบบซีนเศร้าก็ต้องได้
อ่า
ตลกก็ต้องได้
ครับ
ทะเลาะอะไรใช้พลังงานเยอะอะไรต้องได้หมด
โอ้ ครับ
อ่าซึ่งเราค่อนข้างตกใจมากเหมือนกันที่สุดท้ายแล้วเราได้เราเจอตูเพราะว่าตูก็ยังไม่เคยเล่นซีรีส์อะไรมาก่อนเลย
ครับ เออ แต่เขาแบกได้
อ่า เขาแบกได้
ครับ
อ่าก็เราเจอกันหลายรอบเหมือนกันเนาะ <laughs> เราต้อง cast กันหลายรอบเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็อ่ะครั้งแรกเจอกันปุ๊บลอง cast ดู เฮ้ยพิเศษ ดีจังเลยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่ายังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจปุ๊บลองดู แล้วก็สิ่งที่สำคัญของกอย่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องการเคมี
ครับ
เอ่อต้องการเคมีโดยเฉพาะกับไทม์ที่จะเป็นตัวละครที่ต้องกัดกัน
อืม
ทะเลาะกันตีกันตลอดเวลา
ไม่ชอบกัน
อ่าอ่าแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องรักกันได้อะไรเงี้ยครับก็ก็ก็มีการ
ครับผม
cast ที่เป็นแบบแยกเอ่อเกิดขึ้น เพราะตอนนั้นเราได้ใบแล้วอ่าแล้วก็ลอง cast ดู
ต้องหาคนที่จะมาเล่นคู่กับพี่ไบรท์แล้ว
ใช่ใช่อ่า
เคมีได้
โอ้วันนั้นก็สนุกอยู่นะ
ครับผม
สนุกครับ
ครับ
ต้องอะไรแย่
สนุกค่ะ
ครับเจอกันวัน
<laughs> ตีกันแบบ
เจอกัน
ตัวช้ำอ่ะ
เจอกันวันแรกก็ประทับใจครับ
ครับ
ครับผม อ่ะโอเคแล้วอย่างครับ
เวิร์กช็อปวันเวิร์กช็อปวันแรก
ครับ
พี่โอบอกห้ามโดนตัวแต่โห
คือมาถึงต้องจิกกันเลยเหรอ
ครับห้ามโดนตัวกันผมผมหลุดติดมือไปเลยครับพี่
ใช่
อารมณ์มันพาไปค่ะ
คือใส่เต็มอ๋อ โอเค แล้วอย่างน้องพรีมล่ะครับ
พรีมเราเราเคยเจอกันแบบเร็วๆตอนกิฟได้สองแล้วใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราเราเราเคยเห็นพรีมอยู่แล้ว
ครับ
อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่าพรีมมีมีเสน่ห์มีเสน่ห์มีออร่าบางอย่างที่ที่รู้สึกว่าจะอ่ะอะไร
ครับ เขินไงฮะเขินเออ
<laughs> เขินเหรอ